สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.ExE ครับ แล้ววันนี้เรามาถึงซอยนวลจันทร์ 38 นะครับ ซึ่งไกลบ้านผมมากนะ บ้านผมอยู่ปิ่นเกล้าวันนี้เราจะมาลองร้านตามที่พี่แดนนะครับ แดนแดกเขาแนะนำมา ว่าเป็นร้านอร่อยของเขานะครับ ในย่านนวลจันทร์ ร้านนั้นก็คือร้านกุ๊กขี้เมาครับ กุ๊กขี้เมานี่ประมาณนี้นะครับ ร้านดูเหมือนเรียบๆนะครับ แต่ว่าเขามีทีเด็ดอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอ้โห มีแอร์เย็นด้วย อันนี้เป็นบรรยากาศร้านกุ๊กขี้เมานะครับ นี่คือเมนูนะครับ เมื่อกี้เราสั่งไปก็มีกะเพราเนื้อตุ๋นฮ่องกง แล้วก็แกงเขียวหวานนะครับ แล้วก็ไข่ดาวนะครับ รวมถึงกุ้งดองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง อาหารราคาอยู่ประมาณจานละสตาร์ทเริ่มต้นที่ประมาณ 60 บาทนะครับ 60 ถึงประมาณ 80 100ประมาณนี้ ส่วนอาหารจานเดียวเนี่ย ก็อยู่ประมาณ 50 บาทนะครับ ข้าวไข่ขยี้3วิ 50 บาท ก็ถือว่ากลางๆแล้วกันนะครับ ไม่ถูกไม่แพงเกินไป ไข่ดาวนี่เริ่มต้นที่ 12 บาทครับ ไข่ขยี้ 30 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไง ผมก็ยังไม่เคยกิน พี่แดนเคยกินแล้ว นี่คืออะไรนี่ หมูย่างเผ็ด
อ่า หมูย่างไฟลุกนะฮะ
หมูย่างไฟลุก เอาต่างกับหมูปิ้งยังไง
จริงๆเนี่ยมันก็เป็นหมูย่างแหละหมูปิ้งอะไรแต่ว่าเขาจะแบบหมักเผ็ดๆหน่อย
เป็นหมูย่าง หมูย่างหมักเผ็ดนั่นเองนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ดูเนื้อแน่นดีนะ
กลิ่นพริกจะเข้ามาเลยอ่ะ
นี่นะครับ หมูย่างเผ็ด
รู้เลยว่าเผ็ด
จิ้มเผ็ดซะหน่อยหนึ่งสำหรับคนชอบเผ็ดนี่คงไม่มีปัญหาอยู่ละ
อืมใช่ถ้าชอบเผ็ดนี่คือแบบ
แล้วมันที่แซมมันเป็นมัน ไม่หนา
อืม
มันเส้นบางๆ เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆดู
ก็คือเผ็ดจริง
ตัวหมูเองเนี่ยก็เผ็ดประมาณหนึ่งแล้ว ถ้าจิ้มเผ็ดมันก็จะเผ็ดขึ้นไปอีกนะครับ สมชื่อหมูย่างเผ็ด คือหมูเนี่ยกินเปล่าๆก็อร่อยแล้วนะครับ แต่เขามีน้ำจิ้มที่เป็นพริกมาด้วยนะครับผม ก็กินก็เข้ากันไป
ล่าและเมนูนี้ครับสำคัญมากครับ
แนวดี
ข้าวเปล่าครับผม
ข้าวเปล่านะครับ
มาแล้วข้าวเปล่า นี่อันนี้ของชอบของเราอันนี้ขอ อันนี้ชอบเป็นการส่วนตัวเลยของร้านนี้ กุ้งดองครับ
กุ้งดอง
ใช่ใช่ใช่ ทางร้านอ่ะเขาก็ทำ มีคลิปสอนทำด้วยซ้ำเลยนะ แต่ว่านั่นแหละใครขี้เกียจทำเองมา <laughs> มา
กุ้งมันดูสดเหมือนกัน
เออแล้วเขาก็เขาดองไว้แบบมันจะเข้าเนื้อมาก
เมื่อกี้ต่อจากที่หมูย่างไฟลุกนะครับ แล้วก็กุ้งดองนะครับผมแล้วก็ข้าวเปล่านะครับที่ผมได้มาแล้ว
กุ้งดอง
ก็ยังมีแกงเขียวหวานเนื้อที่ดูเป็นแบบ ยังไงดี มันดูเป็นเครื่องเยอะมากนะครับ
เครื่องเต็มอ่ะ
แล้วก็ดูเป็นแบบเนื้อจริงๆอ่ะเนื้ออยู่ในนี้จริงๆไม่จมลงไปข้างล่างโอ้ข้นเหมือนแกงกะหรี่
อืม อืม
ข้นเหมือนแกงกะหรี่นะแต่เป็นแกงเขียวหวานเนื้อ
เนี่ย เต็มเต็มเป็นเนื้อตุ๋นนี่แบบ
เนื้อตุ๋นด้วยเหรอ
เนื้อตุ๋นครับผม
โอ้โห special เจ๋งดี แกงเขียวหวานเนื้อตุ๋น น่ากินมาก และอันนี้นะครับเป็นกะเพราเนื้อตุ๋นฮ่องกง
กะเพราเนื้อตุ๋นฮ่องกง
เขาให้เนื้อเยอะมากเลยนะ ให้เนื้อคุ้มค่าอยู่ จานหนึ่ง120 บาท
มันแบบไม่ได้รู้สึกว่าแพงเลยนะเนี่ย
แล้วก็ไข่ดาวดูน่ากินมากๆไข่เป็ดดาว
ไข่เป็ดอ่ะ ตั้งแต่ผมมากินร้านนี้ นี่น่าจะเป็นครั้งที่ห้าที่หกแล้ว เป็นร้านที่ชอบมากแล้วก็เนี่ยจะเป็นสี่เมนูที่มากินซ้ำบ่อยที่สุด อ่า
มีอะไรบ้าง
กะเพราเนื้อตุ๋นฮ่องกงนะครับ
กะเพราเนื้อตุ๋นฮ่องกง
อ่า แกงเขียวหวานเนื้อตุ๋น
แกงเขียวหวานเนื้อตุ๋น
กุ้งดอง
กุ้งดอง
แล้วก็
แล้วก็
หมูย่างไฟลุก
หมูย่างไฟลุก
กินกันไปเหลือไม้เดียวแล้ว
กินไปเหลือไม้เดียวนะครับ แล้วขาดไม่ได้นะครับ ถ้าสั่งเป็นกับข้าวเนี่ยก็ต้องมีข้าวเปล่าด้วยนะครับ
ครับ
ถึงจะกินอิ่มหน่อย
อ่า
โอเค เรามาเริ่มกินกันดีกว่า
กินเลยอันนี้ขอแบบว่า
ใช้มือเปิบอาจจะดูได้อรรถรสกว่า
ใช้มือนะ ใช่เช็ดล้างมืออย่างดีแล้วนะฮะ
ล้างมือแล้วผมก็ล้างมือมาแล้วเหมือนกัน
โอเคครับผม อืมอืม
มันดูกุ้งเนื้อหนาดีนะ
อืมคือกุ้งสดเด้งแล้วก็เข้าเนื้อมาก อือหือความรู้สึกนี้
นี่คือกุ้ง ดองนะครับ
อืม
น้ำจิ้มมันเป็นยังไงอะน้ำจิ้มมันดูสีขุ่นมาก
มันก็เป็นน้ำประมาณน้ำซีฟู้ดแหละคล้าย
มันเหมือน อ๋อเหรอแต่ดูไม่ค่อยคุ้นเลยอันไหนผมลองมั่งนะครับ นี่กุ้งดองนะครับ ตัวประมาณเท่านี้
ๆอืม
เนี่ยจิ้มเรียบร้อยแล้ว โหดูเด้งมาก
อืม
ตัวกุ้งหวานมาก แล้วก็ตัวน้ำจิ้มเนี่ยออกเปรี้ยวเผ็ดนะครับ ลองแล้วอร่อยนะครับ ชอบมาก มันดูกุ้งกรอบหวานมัน ส่วนอันนี้เป็น
ไข่ดาวอังคารครับผม
ไข่ดาวอังคารนะครับลอยมาจากไหนไม่รู้แต่ว่ามันคือไข่ดาวอังคาร
ระวัง
เทคนิคการทำของเขาเนี่ยก็คือเอาไข่นะครับมาตีให้เป็นฟองฟอดเลยนะครับแล้วก็เอาลงไปทอดไข่ขาวนะแล้วเสร็จแล้วก็เอาไข่แดงนะครับตามลงไปทีหลัง ก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะดูฟูกรอบนะครับประมาณนี้ ดูน่ากินมาก อันนี้เป็นข้าวกะเพราเนื้อตุ๋นนะครับลองกับไข่ดาวของที่ใส่มาในจานดูว่าเป็นยังไงครับ สังเกตว่าเนื้อตุ๋นดูนุ่มอีกแล้ว
เนื้อตุ๋นฮ่องกงที่นี่เขามีเอ็นแก้วด้วย
เนื้อตุ๋น
นี่คือกะเพราเอ็นแก้ว
นี่คือกะเพราเอ็นแก้ว ลองชิมดูดิ มันละลายในปากครับเอ็นแก้วละลายในปาก มันอร่อยมากเลยจานละ120มันคือเนื้อตุ๋น
อืมเขานิ่มมากเลย
นุ่มมากคือไม่คิดนะตอนแรกคิดว่าเป็นกะเพราเหมือนกะเพราเนื้อธรรมดานะครับ
อืมเป็นกะเพราเนื้อตุ๋น
แต่มัน คือเนื้อตุ๋นคือละลายในปากเลยอะ โหดจริง
ใช่
ถ้าคนที่ชอบกะเพราแบบออกเปียกๆหน่อยนะครับไม่ใช่กะเพราคั่วแห้งก็เนี่ยครับ
อ่า
อย่างที่เห็นเลยซอสกะเพราเยอะๆ
นี่คือที่ เป็นกะเพราที่ผมชอบที่สุดเลยแบบกะเพราแบบ แนวแฉะๆหน่อยนะเนี่ยอันเนี้ยแบบมันคลุกไข่แดงมีไข่ดาวแบบ คนชอบนัวๆนี่คือแบบ อืมอืม
ต่อไปมาลองกันที่ตัวนี้ครับเป็นแกงเขียวหวานเนื้อตุ๋นนะครับ
อืม
ดูเนื้อมันดูนุ่มนิ่มมากเลยบอกไม่ถูกเดี๋ยวลองเอาส้อมจิ้มดู เห็นไหม ดูความหยุ่นของเนื้อสิครับ เอาส้อมจิ้มไปเนี่ยมันตามเลยนะอย่างที่เห็นเลยว่าเอาส้อมตัดได้ขาดด้วยนะเดี๋ยวลองชิมดูซะหน่อยมันต้องนุ่มมากเลยเมื่อกี้ก็ลองกะเพราเนื้อตุ๋นฮ่องกงไปแล้วนะครับตอนนี้ลองเป็น แกงเขียวหวานบ้าง เนื้อตุ๋นจริงๆมันนุ่มมาก กินง่ายมากครับอร่อย ส่วนอันนี้นะครับเป็นไข่ดาวอังคารฟองละ25 บาทนะครับฟองละ25 บาท ฟังเสียงกรอบของมัน กรอบมาก เหมือน โฟมหรืออะไรสักอย่างเลย จะกินเปล่าๆก็ได้นะครับหรือกินกับซอสหมูย่างก็ได้ ไข่แดงนี่ขอเว้นไว้คำหนึ่งเลยละกันนะ ดูน่ากินมาก อันนี้คือไข่แดงของไข่ดาวอังคารนะครับ ดูความดึงๆของมัน ถ้าเจาะไปเนี่ยมันก็จะแตกใช่ไหมอย่างนี้ประมาณนี้แหละครับ ให้เห็นว่าถ้าตอนที่เราเคี้ยวเข้าไปเนี่ยมันก็จะมันๆหน่อยหนึ่ง แบบนี้เลย แค่เอาส้อมปักไปก็ เสียงกรอบละ อันนี้เป็นไข่ขาวนะครับ มันจะดูอาจจะรู้สึกอมน้ำมันนิดนึงนะครับไข่จะมีน้ำมันประมาณหนึ่งอยู่ แต่ก็ อร่อยดี ถ้าใครกลัวว่ามันจะแบบรสมันจะ จืดไปนะครับก็ใส่พริกหมูย่างไปหน่อย แบบนี้กลิ่นก็จะอร่อยขึ้นครับหรือใครจะลองเอาไข่ดาวอังคารไข่กรอบโปะข้าว แล้วก็ราดด้วย แกงเขียวหวานเนื้อตุ๋นลงไปนะครับ เอาน้ำไปเยอะหน่อยนึง น้ำมันข้นมาก ก็ดูน่ากินดีนะเมื่อกี้แบบเห็นแล้วว่าน่าจะช่วยเสริมรสให้มันอร่อยขึ้นได้นะครับคำใหญ่ไปไหมเนี่ยประมาณนี้แล้วกัน โอ้น่ากิน แบบนี้ก็อร่อยดีนะครับไข่ขาวมันจะได้ไม่ดูเป็นแบบ จืดเกินไป อันนี้เป็นเอ็นแก้วนะครับเอ็นแก้วในแกงเขียวหวานก็มีเหมือนกันคือผมกินไปแล้วชิ้นหนึ่งเมื่อกี้คือแบบว่ามัน ละลายในปากมากๆนะครับแล้วดูความยุ่นดิ มันดีนะเวลาได้กัดโดนเนี่ยอร่อยครับ กินไปทั้งหมดนะครับ608 บาทนะครับ อิ่มมาก2คนอิ่มๆเลย สุดยอด ร้านกุ๊กขี้เมา นวลจันทร์ 38 นะครับผมโอเค ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย